สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้สาวๆนะคะ สาวๆยายๆนะคะ หญ้าเยอะมากเลยนะคะ หญ้ากำลังแบบกำลังพอดีเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ก็มาเอาแล้วครั้งก่อนนะคะ เอาไม่หมดนะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะมากนะคะ ก็อยู่ติดถนนเลยนะคะ แต่ก่อนไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาเผาหมดนะคะ ตอนนี้มันหญ้าตรงไหนที่โดนเขาเผาไฟนะคะ มันก็จะขึ้นงามมากนะคะ นี่ค่ะ มีแต่หญ้าใบข้าวเลยนะคะ ตรงนู้นก็ยังตัดไม่หมดนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ จะไม่ให้ยายอ้วนได้ยังไงนะคะ ก็ดูหญ้าหญ้านะคะ หญ้าเยอะมากเลยนะคะ มันก็มีจะมีจุดที่ไม่ไม่สวยบ้าง แต่ข้างในนู่นสวยมากเลยนะคะ นู่นเยอะมากเลยนะคะ ด้านใน หญ้ากำลังกรอบเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ก็มาตัด ตัดเมื่อวานก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะตัดเมื่อวานก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ก็จะมาเอาตรงนี้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ข้างในสวยมากเลยนะคะ ใต้ต้นมะพร้าวนี่จะอ่อนมากๆ จะสวยมากๆเลยนะคะ หญ้าสูงนะคะ ไม่ใช่หญ้าเตี้ยๆนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นกอเป็นกอแบบนี้นะคะ มันก็เลย เกี่ยวหญ้าได้เร็วนะคะ สองสาวของเรากินกินแทบจะทิ้งทิ้งขว้างๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะ สูงมากเลยนะคะ มันจะอยู่ติดสนามกอล์ฟนะคะ เพราะว่ามาตัดเมื่อวันเสาร์เขา แม่ควานตัดมาถึงตรงนี้นะคะ ได้ยินเสียงเขาตีกอล์ฟอยู่ อยู่ตรงต้นต้น ข้างล่างนี้นะคะ ก็กลัวลูกกอล์ฟจะโดนหัวนะคะ ก็เลยหยุดหยุดเกี่ยวตรงนี้นะคะ ก็เลยไปตัดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ หญ้าเยอะมากเลยนะคะ กำลังงามกำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่แบบเป็นกอๆเลยนะคะ ใหญ่มากสวยมาก ข้างหลังนู้นก็มีนะคะ แม่แม่จ๋าด้านหลังนู้นก็มีนะคะ แต่วันนี้แม่ควานก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าแม่ควานเห็นหญ้าตรงนี้สวย แม่ควานจะเอาตรงนี้นะคะ หญ้าสูงมากนะคะ ถ้าไปยืน ก็ หญ้าตรงนี้ท่วมหัวนะคะ สูงท่วมหัวเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาต เกี่ยวหญ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพามาดูตอนที่เอาขึ้นรถอีกนะคะ โอ้ยคุณแม่จ๋าเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ไม่ได้ยังไม่ได้มาเกี่ยวนะคะ เดินมาดูไว้ก่อนนะคะ โอ้ยเยอะมากเลยค่ะแม่จ๋า เอาอีกเป็นเดือนก็ไม่หมดนะคะ โอ้ยดูแม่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 โอ้ยดูหญ้าสวยมากเลยนะคะ คนแบกหญ้าแบกไม่ไหวแล้วนะคะ มีแต่กอใหญ่ๆเลยค่ะแม่แม่จ๋า ดูนะคะ หญ้าเป็นกอเป็นกอเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะเนี่ย เป็นกอเป็นกอเลยนะคะ โอ้ยเยอะมากค่ะแม่แม่ หญ้ากำลังพอดีเลยค่ะ ไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ นี่ก็ มาทำเป็น เป็นทางไว้ก่อนนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มันอยู่ด้านข้างสนามกอล์ฟนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าตรงนี้เขาใช้รถตัดหญ้านะคะ แล้วเขาก็เผานะคะหญ้ามันก็เลยขึ้นใหม่ก็เลยกำลังสวยกำลังงามเลยนะคะ โอ้ยไม่อยากจะหยุดเลยค่ะ ไม่อยากจะหยุดเกี่ยวเลย อยากจะเอาอีกนะคะ <laughs> กำลังมัน สังเกตเสียงของแม่ควานได้นะคะ คือเร่งเร่งเกี่ยวให้เร็วที่สุดนะคะ จะได้กลับบ้านเร็วๆ <laughs> เยอะมากเลย เอาอีกเป็นเดือนก็เอาไม่ทันนะคะหญ้าตรงนี้ก็อาจจะจะแก่ก่อนนะคะ หรือถ้ามีฝนมีพายุมานี่ก็จะล้มหมดเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าสูงมากเลยนะคะ มันท่วมหัวแม่ควานนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไป ดูบนรถก่อนค่ะ ว่าได้เยอะยังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเต็มรถแล้ว กินลงไปสองสาว ได้เยอะมากเลยนะคะ โอ้ กินไม่หมดนะคะเนี่ย ยังเยอะอีกนะคะ หอบจะกลับบ้านแล้วนะคะ นู่นข้างในนู่นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเอาตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ ก่อนแม่ควานจะกลับบ้านก็จะมาตุนตรงนี้เอาไว้ให้สองสาวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู คุณยายกินที่บ้านดีกว่านะคะ ค่ะนี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูคุณยาย กินหญ้าสวยๆนะคะ อืม ค่ะหญ้าหญ้าตัดมาวันนี้มีแต่หญ้าสวยๆเลยนะคะ มวนบ่ยาย มีคนเกี่ยวหญ้าให้กินนั่นมวนบ่ ยังเอา ลงรถไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ขนาดตัดหญ้ามาสวยยังก็ยังตัดทิ้งอยู่นะคะยาย หืม หญ้างามปานนี้ยังเลือกกินอีกเนาะยาย เงือดไหลโอ้ยเงือดเงือดยาย หมอกทำอะไร ฮะ เฮ็ดหยังน่ะ พากินไก่วะ เจ้าหมอกมารอกินไก่นะคะ รอกินไก่เหรอ หมดแล้วเหลือแต่ปิ้งหมู อ่ะ อืม กลับมาจากตัดหญ้าก็มานอนรอบนบ้านนะคะ เออ ยายอ้วน นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของควานแต่ละวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไปตัดหญ้าให้ ให้ช้างของเราได้กินอิ่มกันนะคะ ช่วงที่เขาตกงานเราก็พยายามเลี้ยงดูเขาให้เต็มที่นะคะ พยายามให้เขาพักผ่อนเต็มที่กินเต็มที่นะคะ เพราะว่าเวลาเขาได้ทำงานก็ทำงานทั้งวันเหมือนกันนะคะ อ้าวฝนสิตกกบห้อง นี่ก็จะเป็นพนักงาน แบกหญ้าของเรา หญ้าเยอะมาก อันนี้เป็นพนักงานแบกนะคะ ไม่ได้ตัดหญ้านะคะ แบกอย่างเดียวนะคะ แค่แบกหญ้าก็โอดควรแล้วนะคะ <laughs> น้องไม่อยากเลยยืนทานนั่นนั่นเห็นว่า ยายได้กินเลยเด้ อัดมาเต็มที่ ดู ยายกินหญ้าถิ่มกินหญ้าทวง โอ้ยเหยียบถิ่ม ยายเป็นหยังจังเหยียบถิ่มไทยานั่นหูบอว่าไปเกี่ยวมาเมื่อยหึ หูบอว่าไปเกี่ยวมาเมื่อย บ่สงสารคนเกี่ยวแน่บ่ ฮะ อร่อยไหม กินไปตาเสียบตานัว นี่นะคะ ถ้าช้างที่เขาไม่ค่อยได้กินเต็มที่เขาก็จะ กินหมดเลยนะคะ แต่ยายนี่คือ เขาได้กินเต็มที่นะคะ ก็กินบ้างทิ้งบ้างนะคะ แม่ควานหน่วย แม่ควานเหนื่อยก็เรื่องของแม่ควานนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ควานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ